วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางนิสรีล่านุ้ยและนางสาวธฤตานฤภัย อาจารย์ประจำวิทยาลัยชุมชนสตูล เข้าร่วม โครงการสานสัมพันธ์ครูแนะแนวปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อการอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อ เอ ไอ สำหรับครูแนะแนว การเวิร์กช็อปเทคนิคการผลิตสื่อและการนำเสนอสำหรับครูแนะแนว เพื่อได้นำทักษะการอบรมในครั้งนี้ไปใช้ในการประกอบการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนในห้องเรียน ณ ห้องประชุม ไอ ดี ซี ชั้น สอง อาคารยูพลาซ่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ วันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปิยพรจันเพชรครูชำนาญการพร้อมด้วยนางสาวหสนะแกสมานักวิชาการศึกษา ลงพื้นที่นิเทศติดตามการฝึกปฏิบัติภาคสนามผู้เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ หกสิบ ชั่วโมง โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลจำนวน เจ็ด แห่ง โดยมีนางสาวฟดีลาบิลังโหลดแพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลละงู และนางสาวรัชนีคังขจิตแพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลมะนัง วิทยากรในการฝึกอบรมร่วมลงพื้นที่ติดตามในครั้งนี้ ผลจากการนิเทศในครั้งนี้ทำให้ผู้ฝึกอบรมเกิดทักษะและเรียนรู้จากสถานประกอบการจริง วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.กิติยาฤทธิภักดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล นำนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพคือนายวีรพงษ์รักษโบ เข้าร่วมการคัดเลือกรางวัลนักศึกษาพระราชทานเขตภาคใต้ณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช โดยที่รางวัลนักศึกษาพระราชทานจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้มีกระแสพระราชดำรัสแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อพุทธศักราช สองห้าศูนย์หก ว่ากระทรวงศึกษาธิการควรจะพิจารณาจัดรางวัลให้แก่นักศึกษาซึ่งเรียนดีประพฤติดี วิทยาลัยชุมชนสตูลเข้าร่วมคัดเลือกและประเมินนักศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาโดยให้ความสำคัญกับนักศึกษาที่มีความประพฤติดีทั้งกายวาจาและใจ มีความรับผิดชอบเสียสละเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เป็นลูกที่กตัญญูช่วยเหลืองานของครอบครัว เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมโครงการต่างๆที่ใช้การมีส่วนร่วมในการทำงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อคณะครูอาจารย์เพื่อนนักศึกษารวมไปถึงชุมชน วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูลพบปะพูดคุยพร้อมให้กำลังใจผู้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในกิจกรรมทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำระดับหนึ่งซึ่งมีผู้เข้ารับการทดสอบจำนวน ยี่สิบ คนเป็นนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์รุ่น สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้เข้ารับการทดสอบได้ผ่านการฝึกอบรมการเตรียมความพร้อมเพื่อทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำระดับหนึ่งในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อวัดทักษะความรู้และการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำสามารถนำความรู้ไปใช้ในการเรียนและการปฏิบัติงานต่อไป วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์บุคลากรและเจ้าหน้าที่วิทยาลัยชุมชนสตูลร่วมให้การต้อนรับดร.อัสลันฮีเลรองอธิการบดีและคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครูรุ่นที่ ยี่สิบ ในการเข้ามาศึกษาดูงานการพัฒนาเศรษฐกิจในแหล่งเรียนรู้ Smart Farmer และความเป็นมาของโครงการสวนกาแฟวิทยาลัยชุมชนสตูลการเข้ามาศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะการนำแนวคิดปรัชญาการศึกษาไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาการศึกษาในสถานศึกษาและการวิเคราะห์เกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนและเพื่อเสริมสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างนักศึกษาและบุคลากรนำไปสู่การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักศึกษา วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมและกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาทุนกสศรุ่นที่ เจ็ด หลักสูตรอนุปริญญาศิลปศาสตร์สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการกิจกรรมดังกล่าวเป็นการประชุมผู้ปกครองและปฐมนิเทศนักศึกษาทุนพร้อมทั้งดำเนินการจัดทำสัญญาชี้แจงข้อบังคับและข้อปฏิบัติของผู้รับทุนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ทุนโดยมีอาจารย์ปวรรณรัตน์ประเทืองไทยเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการทั้งนี้นักศึกษาทุนกสศยังได้พบครูแม่ของตนเองเพื่อสร้างความเข้าใจและเพื่อการดูแลช่วยเหลือนักศึกษาทุนกสศอย่างใกล้ชิดต่อไป วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์กิติยาฤทธิภักดี อาจารย์นงนุช ทวินวัน อาจารย์อุบัยหมัดหมด อาจารย์ชนัญญาไทยนิวัฒน์วิไล และอาจารย์สุชดาพรหมแก้วอาจารย์ประจำวิทยาลัยชุมชนสตูล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ Advanced เอ ไอ for Education เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์การศึกษาขั้นสูงสำหรับผู้สอนวิทยาลัยชุมชน จัดโดยสถาบันวิทยาลัยชุมชนระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมปรินพาเลส กรุงเทพมหานคร การอบรมมีเป้าหมายเพื่อเสริมความรู้และทักษะด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ยกระดับความสามารถของครูวิทยาลัยชุมชนให้ทันต่อยุคดิจิทัล การอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ รองศาสตราจารย์ดรสุธิดาจำรัดและดรวสุทัพรังสี ถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้ Generative เอ ไอ ในห้องเรียน เทคนิคการออกแบบการเรียนรู้ด้วย เอ ไอ และจริยธรรมในการใช้ เอ ไอ ในบริบทการศึกษา วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล เป็นประธานในพิธีปิดหลักสูตรนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ หกสิบ ชั่วโมง และหลักสูตร การนวดสปาหน้า สามสิบ ชั่วโมง พร้อมด้วยนางเกษรปลาวันรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล นางนิสรีนล่านุยหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการนางสาวทัศนีโพขวัญนักวิชาการศึกษาและนางสาวพานีช่างนุ้ยนักจัดการงานทั่วไป โดยความร่วมมือจากเทศบาลตำบลกำแพง ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการฝึกอบรมทั้งสองหลักสูตร ทั้งนี้มีนายธีรชัยติงหวังสอบตละงูเป็นตัวแทนผู้ผ่านการอบรม กล่าวขอบคุณวิทยาลัยชุมชนสตูลที่ได้จัดหลักสูตรเพื่อให้คนในชุมชน เทศบาลตำบลกำแพง และตำบลละงูสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น กิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนวดฝ่าเท้าสุขภาพ หกสิบ ชั่วโมงรับผิดชอบหลักสูตรโดยนางสาวปิยพรจันเพชรครูชำนาญการวิทยาลัยชุมชนสตูล และหลักสูตรฝึกอบรม การนวดสปาหน้า สามสิบ ชั่วโมงรับผิดชอบหลักสูตรโดยนางสาวทัศนีโพขวัญนักวิชาการศึกษา วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล กล่าวต้อนรับประธานในพิธี เปิดกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตร การฝึกอบรมวิชามัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาค ภาคใต้ รุ่นที่ สี่ จังหวัดสตูล โดยมีนายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธี และนายอัศวยุทธเทศอาเสน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล ผู้ดำเนินการจัดโครงการกล่าวรายงาน ด้วยจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคใต้มีการตื่นตัวและให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาตลอด เพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขันกับนานาประเทศ และเพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศไทย คงความเป็นผู้นำทางการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียอย่างต่อเนื่อง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลและวิทยาลัยชุมชนสตูลจึงได้ดำเนินการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรมัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาคภาคใต้เพื่อผลิตมัคคุเทศก์ที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมจริยธรรมเพียงพอกับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย จัดอบรมระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบแปด และออกภาคสนามทัศนศึกษานอกสถานที่ตามเส้นทางตามที่กรมการท่องเที่ยวกำหนดจำนวนสองเส้นทางในพื้นที่ภาคใต้ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล เป็นประธานพิธีเปิดโครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมวิทยาลัยชุมชนสตูล กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมโดยมีคณะทำงานจากสำนักวิชาการวิทยาลัยชุมชนสตูลร่วมอบรม รับผิดชอบโครงการโดยนางนงนุช ถวิลวรรณหัวหน้าสำนักวิชาการ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนสตูลจัดหลักสูตรฝึกอบรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบเอ็ด หลักสูตร โดยมีหลักสูตรที่ต้องพัฒนาใหม่จำนวนหนึ่งหลักสูตร คือหลักสูตรการเพ้นเล็บเจลเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และเพื่อให้การจัดการเรียนได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะผู้ควบคุมเรือโดยสารประเภทเรือยนต์สปีดโบ๊ท ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารท่าเทียบเรือปากบารา ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งผู้เข้าอบรมประกอบไปด้วยผู้มีความสนใจผู้ปฏิบัติงานเรือโดยสารตัวแทนผู้ประกอบการและตัวแทนอู่ซ่อมเรือ รับผิดชอบโครงการโดยนางสาวสุชดาพรหมแก้วครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโครงการพัฒนาทักษะผู้ควบคุมเรือโดยสารประเภทเรือยนต์สปีดโบ๊ท เป็นหลักสูตรที่พัฒนาโดยวิทยาลัยชุมชนสตูลร่วมกับกรมเจ้าท่าจังหวัดสตูล จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยฝึกอบรมในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้พร้อมทั้งการปฏิบัติที่ถูกต้องนำไปสู่การได้รับใบอนุญาตปฏิบัติงานในเรือ และนำไปประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องถูกกฎหมายและปลอดภัย วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดีสุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล มอบหมายให้นางเกษรปลาวันรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินงานตามนโยบาย จังหวัดสตูลปลอดภัยจากควันบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าระหว่างจังหวัดสตูลร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน หกสิบเอ็ด หน่วยงานณห้องประชุมโต๊ะพญาวังชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสตูล โดยมีนายศักดิ์กปินการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์วันดี สุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาอัตลักษณ์นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสตูล กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนหรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ณ ลานกิจกรรมอาคารเรียนรวมวิทยาลัยชุมชนสตูล และมัสยิดบ้านลูบกโบเล้าตำบลเกตรีอำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ซึ่งมีบุคลากรและนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสตูลเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ผิดชอบโครงการโดยนายกำพลบินตมหงษ์นักวิชาการศึกษาวิทยาลัยชุมชนสตูล วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนสตูลได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อ Zero Waste Workshop ภายใต้โครงการวิทยาลัยชุมชนสตูลสีเขียวณห้องประชุมกาหลงวิทยาลัยชุมชนสตูล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและทักษะในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ สิบเอ็ด เมืองและถิ่นฐานมนุษย์ที่ยั่งยืนโดยมีดอกเตอร์กิติยาฤทธิภักดีผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูลเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่นายวุฒิเวชเจียรนัยผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลควนโดน และนายอนันต์ขาวผ่องประธานชุมชนควนดินแดงตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ทั้งสองท่านได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และแนวทางการจัดการขยะในระดับชุมชนโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่และการใช้หลัก สาม อาร์ เอส เพื่อลดปริมาณขยะอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริงในการแยกขยะ การนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ และการวางแผนการจัดการขยะภายในสถาบันการศึกษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์วันดี สุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษในโครงการพัฒนาหลักสูตรอนุปริญญาด้วยนวัตกรรม เอ ไอ วิทยาลัยชุมชนสตูลจัดกิจกรรมการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้นวัตกรรม เอ ไอ เพื่อการจัดการศึกษาระดับอนุปริญญา โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาหลักสูตรที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน พร้อมประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อยกระดับกระบวนการเรียนรู้และการบริหารหลักสูตรให้มีความทันสมัยและยืดหยุ่น กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณห้องประชุมดาราวิทยาลัยชุมชนสตูล โดยมีคณะผู้บริหารอาจารย์ประจำอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์พิเศษ เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ เพื่อการจัดการศึกษา การออกแบบการเรียนรู้เฉพาะบุคคลการสร้างเนื้อหาและสื่อการสอนด้วยเครื่องมือ เอ ไอ เพื่อการพัฒนาหลักสูตรในระดับอนุปริญญา ซึ่งสามารถขยายผลและเป็นแนวทางใหม่ในการยกระดับการศึกษาต่อไป วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางนิสรินล่านุ้ยหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการวิเคราะห์ทุนชุมชนที่มีศักยภาพและสามารถนำมาส่งเสริมกลุ่มเปราะบางและเยาวชนในการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างรายได้ณองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้รับเกียรติจากนายวินิตตาเดอินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนเป็นประธานกล่าวเปิดและกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากนายวริศมลินีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนมามอบนโยบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินงานร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนกับวิทยาลัยชุมชนสตูลเพื่อให้ผลลัพธ์ไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างรายได้ของกลุ่มเปราะบางโดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมประชุมดังนี้คือประชากรกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลควนโดนผู้นำชุมชนผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนที่ดูแลและส่งเสริมอาชีพของกลุ่มเปราะบาง วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนสตูลจัดโครงการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพก่อนเข้าเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้สมัครเรียนก่อนจะเข้าเรียนในหลักสูตรอนุปริญญา กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพความรู้ความเข้าใจกับผู้สมัครเรียนในด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของนักศึกษาที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตลอดจนมุ่งเน้นการเสริมสร้างให้มีทักษะในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นำไปใช้กับการศึกษา รวมทั้งเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในยุคดิจิทัล และสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตจริง อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเข้าเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสตูลโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้สมัครเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนสตูลรวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบห้า คน ชอบโครงการ นางสาวเบญจวรรณแก้วสวัสดิ์นักวิชาการศึกษา วิทยาลัยชุมชนสตูลโดยดรวันดีสุธาพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูลมอบหมายให้นางสาวสุนิสาสละพร้อมด้วยนางสาวนวรัตน์ลิ่มสกุลดำเนินโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์กิจกรรมที่สามการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชุมชนควนขัน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล มีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างศักยภาพประชาชนและกลุ่มอาชีพในการพัฒนา และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์ให้เป็นที่รู้จัก โดยจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและการบริการ วิทยากรโดยนายคามินนาถแก้วบุปผาเจ้าของร้านครัวในหนำ ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับเมนูอาหารสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวเมนูต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ปลากระพงนึ่งมะนาว สอง น้ำจิ้มซีฟู้ด สาม ซอสมะขาม สี่ กุ้งทอดราดซอสมะขาม และ ห้า ผัดไทยกุ้งสด และในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมณชุมชนคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล วิทยากรโดยนางอารีปลาวันผู้เชี่ยวชาญด้านการทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงาม ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงผึ้งชนะโรงป่าชายเลน ตำบลคลองขุด ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการทำสบู่น้ำผึ้งสมุนไพรสูตรต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง สบู่น้ำผึ้งสูตรผสมใบเหงือกปลาหมอ สอง สบู่น้ำผึ้งสูตรผสมใบขลู่ สาม สบู่น้ำผึ้งสูตรผสมกระทือ และ สี่ สบู่น้ำผึ้งสูตรผสมเกลือชมพู วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วรรณดี สุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล มอบหมายให้นางนิสรินล่านุ้ยอาจารย์วิทยาลัยชุมชนสตูล และนางสาวฮาสานะแกสมาน พร้อมด้วยคณะวิทยากรแหล่งเรียนรู้กาแฟโรบัสต้าสตูลประกอบด้วยนายลาภวัฒน์เอี่ยมสะอาด นายเฉลิมยืนยง และนายวิบูลย์ศรีปาน ร่วมจัดบูธนิทรรศการถ่ายทอดความรู้กาแฟโรบัสต้าสตูล ในงานประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดการความรู้เพื่อกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนโครงการสู่ความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนเครือข่ายตำบลสุขภาวะ การออกบูธครั้งนี้ได้นำกาแฟคุณภาพพิเศษจากสวนเลบันเด้ของนายลาภวัฒน์เอี่ยมสะอาด ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้กาแฟโรบัสต้าหนึ่งที่วชช.สตูลจัดตั้งขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้กาแฟโรบัสต้าสตูลมาดริปให้บริการแก่ผู้คณะผู้บริหารจากสสสผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนและผู้มาร่วมงานครั้งนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.วันดี สุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล ร่วมเสวนาเรื่อง Muslim Friendly Wellness Tourism ณ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ คฤหาสน์กูเดน งานสตูลฮาลาลสตรีท สองพันยี่สิบห้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเสวนาร่วมกับนายกสมาคมสยามบูมีปุตรา ประเทศมาเลเซีย และนายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทย อาเซียน ดำเนินรายการโดยนายอุสมาน มะอามีน วิทยาลัยชุมชนสตูลขอแสดงความยินดีกับอาจารย์กิติยาฤทธิภักดี อาจารย์ปวรรัตน์ประเทืองไทย และอาจารย์ธฤตานฤภัยอาจารย์ประจำวิทยาลัยชุมชนสตูล ที่ได้รับตีพิมพ์บทความวิชาการเรื่องการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ในวารสารสังคมพัฒนศาสตร์ปีที่ แปด ฉบับที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด